มีอีกหนึ่งไอเดียนะคะจากบิ๊กทินในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กตีกันนะคะ
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พร้อมให้กองทัพแก้ปัญหาเด็กตีกันหากเกินกำลังของตำรวจนะคะ ก็พร้อมที่จะปลูกจิตสำนึกผ่านโมเดลฝึกรอดอค่ะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนทะเลาะวิวาทกันว่ามีกลไกระดับล่างที่แก้ไขปัญหากันอยู่ทั้งระดับกระทรวงและตำรวจหากเกินกำลังก็เชื่อว่าทางทหารอาจจะใช้กลไกในเรื่องของกำลังสำรองหรือนักศึกษาวิชาทหารว่ารด
อืม
ถือเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านี้หากเกินกว่ากำลังตำรวจทหารก็รับเหตุได้อยู่แล้วค่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกันขอเสนออี่กหนึ่งไอเดียได้ไหมพี่จิ
คะ ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยที่มีประวัตินะคะ ก่อเหตุตีกันอาชญากรรมรุนแรงร้ายแรงเนี่ย
อืม
เราจดชื่อไว้ได้ไหม
ค่ะ
จดชื่อไว้เลย แล้วพอเขาได้เกณฑ์ทหารเนี่ย อายุได้ เราเอาชื่อเหล่านี้เข้ามาเป็นทหารได้เลย
อืม
ไม่ต้องเสียเวลาเกณฑ์ เพราะว่าคุณมีประวัติที่ชอบความรุนแรงอยู่แล้วไง
ค่ะ
น่าจะได้ไปอบรมบ่มนิสัยกันด้วยนะคะ
ค่ะ